เห็ดดอกใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ เห็ดโคนน้อยนะครับ ดอกใหญ่มากเลย ครับ อันนี้เพิ่งออกเพิ่งออกวันแรกนะครับอันนี้เพิ่งออก อันนี้ก็เพิ่งออกนะครับ ก้อนนี้ก็เมื่อวานเก็บไปแล้ว นะครับ นี่ก็เก็บไปแล้วครับ นี่ครับ ก้อนนี้ก็เพิ่งออกนะครับ เมื่อวานก็มีเก็บไปบ้างนะครับ มันจะออกไม่พร้อมกันนะครับ นี่ นี่ครับเมื่อวานเก็บไปแล้ว นี่ก้อนก้อนก้อนนี้เพิ่งออกวันแรกนะครับนี่ นี่ นี่ครับดกมากครับแล้วก็ดอกใหญ่ด้วย นี่ครับเนี่ยรอยผมเก็บไปเมื่อวานนะครับนี่ ก้อนนี้ก็เก็บไปแล้ว วันนี้ก็ออกอีกนะครับ แบบว่ามันจะออกไม่พร้อมกันนะครับ ออกดกจริงๆนะครับดอกใหญ่ด้วยแต่มันออกไม่พร้อมกัน นะครับเพาะพร้อมกัน แต่ละก้อนก็ จะออกไม่พร้อมกัน นะครับ เนี่ย นี่อย่างก้อนนี้เมื่อวานไม่ได้เก็บนะครับ เพิ่งดันออกวันนี้เลยเนี่ย ก็พาเพื่อนมาดูนะครับ ดอกใหญ่จริงๆครับสูตรนี้ มันผมเพิ่มตอนแช่ฟางไปนะครับ ตอนแช่ฟางผมเพิ่มผมใส่ เพิ่มไปแล้วก็ ตอน คลุกลำอ่ะ ผมคลุกแบบใหม่นะครับ ก็ใช้ลำคลุกเหมือนเดิมครับแต่ว่าผม ทำแบบใหม่ นะครับ มันก็เลยดอกใหญ่ขึ้นนะครับดอกใหญ่กว่าเดิม น่าจะเป็นเพราะผม คลุกลำแบบใหม่ คลุกลำกับเชื้อนะครับ แล้วก็ตอนแช่ฟางผมทำแบบใหม่ด้วย อันนี้ไม่ได้ต้มฟางนะครับแช่เลย นะครับ แช่ฟางไม่ไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะครับ แช่ หนึ่งคืน ยังไงมันเหม็นนะครับฟางมันเหม็นนะ เวลาเรามานั่งเพาะนะโอ้เหม็นแสบจมูกเหม็นกลิ่นยังไงไม่รู้ครับผมก็เลย ไม่ทำตามที่เขาบอกแล้วกัน บางฟาร์มเขาบอกแช่หนึ่งคืนผมไม่แช่หนึ่งคืน แช่แค่ สามชั่วโมง นะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ผมก็ยกออกแล้ว ยกออกแล้วตอนนี้ ผมก็คลุมผ้าไว้หนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้ามาก็เปิดมาแล้วก็ อัดเป็นก้อนแบบนี้เลยครับนี่ อัดเป็นก้อนแบบนี้ ฟางมันจะไม่เหม็นไม่เน่านะครับ อู้ ดอกใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆเนี่ย อู้ สูตรนี้มันสุดยอดเลยว่ะ มันแน่นอนจริงเลยเนี่ย นี่ก้อนนี้ขนาดเก็บไปเมื่อวานแล้วนะครับเก็บไปเยอะนะครับเมื่อวานดกเลย นี่วันนี้ก็ยังออกมาอีก ครับ มือผมจะดำนะครับเมื่อวานผมลืมเก็บไปโรงเรือนนึง นี่ครับวันนี้ผมเลยไปเก็บ ก็ถ้ามันบานถ้าเราเก็บไม่หมดมันจะบานครับพรุ่งนี้มา มันจะดำนะครับเป็นดอกสีดำเลย มันก็จะติดมือเราเงี้ยครับเป็นหมึกดำ นี่ครับผมเก็บไปแล้วอันนี้ นี่ครับ นี่ผมเก็บมาแล้วผมเอาไว้ในนี้นะครับเนี่ย อันนี้เก็บไปก่อนหน้านี้นะครับ เก็บไปโรงเรือน ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมก็จะเก็บอันที่ให้ดูตะกี้นะครับ เดี๋ยวเอามาแช่น้ำ เราก็จะมาแช่น้ำไว้แบบนี้ครับแล้วก็ขูดนะครับทำความสะอาด นะครับ ใช้ด้ามช้อนหรือมีดก็ได้ครับ ขูดขูดขูดทำความสะอาดนะครับ มันยังมีอีกหลายโรงเรือนครับที่ผมยังเก็บไม่หมดเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมัน จะส่งเขาไม่ทัน จะส่งแม่ค้าไม่ทันแม่ค้าเขาเจ้า นะครับผมเดี๋ยวผมมาบอกนะครับคลิปต่อไปมาบอกว่าผมแช่ฟางแบบใหม่แบบเนี้ยดอกใหญ่ๆแบบเนี้ยผมทำยังไง นะครับ กับตอนคลุกลำนะครับคลุกเชื้อว่าทำยังไง ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ